ซอยเร็วๆ ยกเข่าสูงๆ อะไร ยกเข่าสูงๆ
อะไร
กี่ครั้งแล้ว 6 10แล้ว 10แล้ว อ่ะ 10แล้ว 14 15 16 17 18 19 20
ครบละ
เอา อธิบายดิ ไปยืนอยู่ตรงนู้นดิ ให้มันเห็น ไม่แอแออย่าง เอาไป อธิบาย วันนี้จะมาฝึกอะไร
มาฝึกหมัดอัปเปอร์คัต
หมัดอัปเปอร์คัต คือหมายเลขอะไรบ้าง
5 6 7 8
โอเค 5 6 7 8 นะครับ อ่ะ 5 6 คือ ยืนการมวยลูก ยืนการมวย ย่อเข่า 5 6 เตรียมคนเรียก สิบอัพ 5 ปัก 5 6 ต่อไป 7 8 ทำได้สี่ครั้งเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เอา การมวยเหมือนเดิม การมวยเหมือนเดิม 5 6 5 6 5 6 ย่อ ย่อ ปัก ย่อ ปัก เอ้ย เอามา 5 6 5 6 7 8 เอากี่ชุด ให้กี่ชุดดี ถึงจะเหมาะสม
30
ฮะ
30
ฮะ
30
น้อยไปไหม โอเค 30 ชุด อ่ะ เตรียมตัว 5 6 อ่ะ 5 6 ปัก 6 7 8 1 5 6 7 8 2 5 6 7 8 3 5 6 7 8 เดี๋ยว ถอยไป เอาไป
ผมไม่เอาครูดาว
สี่ เอามา
ผมไม่ชอบครูดาว ผมชอบแบบ
มา
ตบเลย
5 6 7 8 5 6 7 8 5 5 6 7 8 6 5 6 7 8 เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว 7 แล้ว
เสร็จละ
เอา 6 7 8 5 6 7 8 9 ดูเป้าด้วยดี ไม่ใช่มาหันอย่างเดียว 10 5 6 7 8 5ดูเป้าดูเป้าเวลาบิดมองเป้าบิดมองเป้า5 6 7 8ย่อย่อปัก ปักขึ้นมา12แล้วอ่ะ12 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8โอเค4นี่ ย่อนี่ ตุ้ม ตุ้มตุ้มได้ไหม นี่ตุ้มตุ้มต่อเนื่องตรงนี้ดู บิดปังปังบิดปังปังเลย
ปัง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 
เออ ใช่อ่ะ
โอเค
ต่อ
บิดปัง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 
ปังปัง ดูก่อนดีบิดปังปังบิดปังปังบน
บิด
ปัง
ปังปัง
ปังบิด
บิดปังปัง
ปังปัง 13
บิดปังปังบิดปังปัง
ปังปัง ไม่ต้องออกเสียง
อะไร
14ปึ๊บ ปัก บิดตึ้งย่อด้วยดิบนก็ต้องย่อล่างก็ต้องย่อเอา15ตึ้งตึ้งบิด ตึ้งตึ้ง6ปึ๊บ ตึ้งตึ้งกระตุกขึ้นมา17เอาเร็วกำหมัดตั้งตั้ง8 9มือนะมือนะเอา เร็วฮึบ ปังปังมืออึ้งอึ้ง20 20 40ชุดอ่ะตั้งตั้ง 21 กระตุกไปตั้งตั้ง21 22แล้ว อึ้ง ฮึบตั้งตั้ง13ฮึบ ฮึบ24ฮึบฮึบมือมือมือ เอามา24ไหมมือตก ตั้ง ตั้งฮึบตั้ง ตั้ง25เอาฮึบ ให้ได้นับใหม่นะเมื่อกี้เนี่ยปึ้ง ให้ได้นับใหม่นะเมื่อกี้เนี่ยปึ้ง อึ้ง26อึ้ง อึ้งเริ่มเหนื่อยแล้วครับ อึ้ง อึ้ง27มือมือ ฮึบ ปัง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 เอา สลับขาดิกระโดดสลับขาฮึบ ตึ้ง ตึ้ง28ตั้ง ตั้งสลับขา29ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง30เอาอีกครั้งหนึ่ง ตัวหนึ่งตั้ง ย่อดิ ย่อไหมเอาไหมบิด บิดย่ออัพ ปัง ปังอึบบิดตั้ง ตั้งองององ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณดาวด้วย